ครับโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับพี่น้องครับโก๋แก่มันทุกเม็ด
การลงกาถือว่าคงเป็นคงว่าดีนะครับ ติว ออกฝั่งด้านขวาเพราะว่าครับ น้องเป็นเจ็ดไล่ขวาแล้วกัน
ครับโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ มาเด็ดประจำรายการนะครับอีกค่ายหนึ่งนะครับโก๋แก่นะครับ
เกิดผลเลยครับฐานที่หนึ่ง
ครับโก๋แก่นะครับ50 90นะครับ
ลงตาตาลงไปในหลายผลงานของ สุกิตา
ครับโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ ไปลงไป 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 ไปลงไปไปลงไปที่นี่เลยนะครับ การเดินท่านดีมากๆเนียนมากๆเนียบมากๆนะครับสำหรับทุกท่านโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ เอาไว้ลูกล่างไป บินได้จำๆด้วยนะครับวันนี้นะครับโก๋แก่นะครับ ไปลูกล่างไป บินได้สูงมากๆนะครับ
เป็นบอลหลวงพ่อ หลังจากบอลหลวงพ่อเป็นบอลตรงเองนะครับ
สวยงามนะครับโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ
ได้ แปด
ติดเรียบร้อยนะครับ โก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับสวยงามมากๆนะครับ
วันไหลหางฟังนี่ ยังสูงบางๆครับ
หางดีนะครับโก๋แก่มันทุกเม็ด นะครับทุกท่าน โก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ
งาน แอดเทวดานะครับ
ยังย้อนมาแล้วบ่มา
แจ้งไปเลยนะครับ เทวดา ถ้าเป็นหางจะที่ฝ่ามือนะครับ ของเราต่าง นะครับ เดินกันลุนกันไปครับ
260ผ่านนะครับ
อีก150 160 ก็สิได้
โยม
จากคุณไปมาเป็น200แล้วจากคุณหอนลงหอด
ก็ว่าแบบนั้น
เป็นไง430บ่อยู่
เบาครับ
บ่ได้บางนี่
เบาครับ
ไรรับกันทีนี้เหมือนกัน
20แล้วนี่20 30 60 70 80 400สิบ่อยู่ฮอด
20พันไปนะครับ
ได้อยู่ครับ430 430
430ไป
430แม่นอยู่บ่ไปว่าตีไป420
ดูไปก่อน
โอ้เบาครับ
แต่ว่าเห็นอยู่เลย
จังสี่สูงอยู่บนนี้ต้องขึ้นอันสี่ต่ำเถอะ
โอ้มันเบาเบาแห้ง นี่ 300
ประมาณชื่อนี่บ่
เออเนี่ยกระทบปากหัวกากปากอะไรเห็นว่านั่นนั่นเห็นว่าขาวๆนั่นขาวๆอ่ะ นั่นขาวๆแล้วนี่ นั่น
ขาวๆไหมครับนี่
เออขาวๆแล้วเห็นว่าสีขาวๆแล้วเป็นขีด
ที่บ่
เออนั่น
เตินร้อยเตินขออนุญาตนี้
ที่ลอยไหล
เบาดีเบาดี
เบานะครับพี่น้องครับทีมงานโก๋แก่มันทุกเม็ดนะครับ
พยายามบอกไปเรื่องของว่าตับเดี๋ยวโอ้โห ควรไปเยอะเราขาวเราเป็นคนหม้อ 400ครับ
400ผ่านไปนะครับ เบานะครับ
พี่เวิร์ดพี่เวิร์ดว่าตามเดี๋ยวตามเดี๋ยวจะเลย ตามมองปลาเข้านะ จะตกมาปากเขา เบาดีลงดี ด้านนอกเลยด้านนอกเลยครับ หัวขาวก็น้อยน้อย 20ผ่าน
มันจะได้ซ้ำกันบ่เขาเป็นลำฟ้า
เบามากๆนะครับ
กลุ่มเท่ากลุ่มน้อยเหนือขึ้นข้างขึ้นไปครับ ตามลงมา เตอร์ 440
440คะแนนนะครับ